สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการทางออกประเทศไทยวันนี้พบกับดิฉันกุลธิดาชวนกุลเช่นเคยนะคะพบกันในวันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่นายกได้มีการแถลงผลงานในรอบ 60 วันหรือว่า 2 เดือนนะคะซึ่งก่อนที่จะมีการแถลงเนี่ยในคืนวันศุกร์ขออภัยในคืนวันพุธก็ได้มีการดินเนอร์กับเหล่าพรรคร่วมรัฐบาลนะคะที่ถูกมองว่าเป็นการกระชับความสัมพันธ์แต่ก็มีการจับตาดูอยู่เหมือนกันนะคะเพราะในต้องย้อนกลับไปตอนโหวตเลือกนายกที่ แม่ในสวซีกส่วนของลุงป้อมนะคะ ไม่ได้โหวตให้แล้วก็มองกันว่าจริงๆจะต้องเป็นลุงป้อมหรือเปล่าที่จะได้เป็นนายกแต่กลายเป็นคุณเศรษฐาได้ไปก็ถูกมองเรื่องความสัมพันธ์ระหว่าง รัฐบาลชุดนี้กับของทางลุงป้อมนะคะซึ่งเมื่อวันพุธที่ผ่านมา พลเอกประวิตรไม่ได้ไป แต่มีทางด้านของร้อยเอกธรรมนัสแล้วก็ทางพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณเนี่ยนะคะ ไปแทนก็เลยทำให้บางส่วนมีการวิเคราะห์กันว่านี่จะนับถอยหลังลุงป้อมปิดบ้านป่าส่งไม้ต่อให้กับปอป๊อตคนใกล้ชิดบ้านจันทร์ส่องหล้าหรือเปล่าเนี่ยถ้าดูจากรูปนี้ก็จะเห็นนะคะว่า ลุงป้อมไม่ได้มานะก็มีเป็นร้อยเอกธรรมนัสกับทางพลตำรวจเอกพัชรวาทที่ไปนะคะแล้วก็ในส่วนของพรรคร่วมอื่นๆไม่ว่าจะเป็น รวมไทยสร้างชาติคุณพีรพันธ์นะคะแล้วก็มีคุณวราวุฒิจากชาติไทยพัฒนาทางพลตำรวจเอกพันตำรวจเอกทวีสอดส่องก็มาจากพรรคประชาชาติคุณอนุทินนะคะ พรรคภูมิใจไทยคุณอิงเพื่อไทยที่จะมาเยอะหน่อยนะคะนอกจากนายกเศรษฐามีคุณอิงมีคุณหมอมิ้ง ในฐานะ ตำแหน่งเขาเรียกนายกน้อยใช่ไหมคะแล้วก็มีคุณภูมิธรรม ที่มาร่วมกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะรู้กันจากนี้ก็คืออายุของรัฐบาลนี่แหมดูจากตรงนี้แล้วจะปึกเป๊ะแค่ไหนนะคะเดี๋ยวพูดคุยกันกับทางคุณเผด็จภูรีปฏิพันธ์หรือว่าพญาไม้นะคะสวัสดีค่ะคุณเผด็จคะ
ครับผม
ขอเอาที่ภาพนี้ก่อนก็แล้วกันนะคะเพราะว่าคนจับตาดูกันว่า แม่ความสัมพันธ์ระหว่างพลังประชารัฐกับขั้วรัฐบาลปัจจุบันจะเป็นยังไงโดยเฉพาะลุงป้อม การที่ลุงป้อมไม่มาแล้วบางคนมองว่านี่นับถอยหลังลุงป้อมเนี่ยคุณเผด็จมองยังไงบ้างคะ
คือ จาก ประวัติศาสตร์การเมืองไทย การเปลี่ยนแปลงรัฐบาล จากสภาเนี่ย ช่วงหลังๆเนี่ยมีน้อยมาก แต่มันจะเกิดจากการพิพากษา
อืม
หรือคำสั่งขององค์กรอิสระ
อืม
มากขึ้นมากขึ้น
อืม
เพราะนั้นเนี่ย การที่กลุ่มก้อนของ พรรครัฐบาลมานั่งคุยกัน มันก็ มองดูก็เป็นความ สามัคคีแบบหนึ่ง
ความปึกแผ่นอะไรอย่างนี้
แต่มันไม่ใช่การยืนยันว่าเขาจะอยู่ได้ยืนยาวหรือเปล่า
อืม
เพราะมันขึ้นอยู่กับ การบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยไปเข้าทางหรือไม่มีความบกพร่องผิดพลาด หรือไม่
อืม
นะฮะกับการจับจ้อง รอดูขององค์กรอิสระซึ่งสามารถจะยุติการทำงาน ของรัฐบาลของคณะรัฐมนตรีหรือแม้แต่พรรคการเมือง
อืม
นะ อย่างกรณีที่เกิดขึ้นที่เห็นได้ชัดที่สุดก็อย่างคุณสมัคร
ค่ะ
นะผัดก๋วยเตี๋ยว พรรคยุบ รัฐบาลล้มนายกหายไป
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ความมั่นคงของรัฐบาลเนี่ย ไม่ถึง 50% นะที่อยู่กับพวกสภาพรรคการเมืองร่วม ในอดีตคืออยู่ที่พรรคการเมือง แต่ตอนนี้มันไม่อยู่ตรงนั้นละมันอยู่ที่องค์กรอิสระต่างๆที่จะมองศาลรัฐธรรมนูญอะไรต่ออะไรมันมีเยอะแยะไปหมดแล้วนะ
ค่ะ
ที่จะสามารถจะยุติการ เป็นรัฐบาลได้ ยุติพรรคการเมืองทั้งพรรคได้หรือ
อือฮึ
พวกกรรมการบริหารทั้งหมดก็ได้
ค่ะ
อันนี้มันอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ ไม่มีใครสามารถพยากรณ์ ทิศทางการเมือง ได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
อืมอืม จริง <laughs> เพราะว่า คืออย่างแมตช์เมื่อตอนจัดตั้งรัฐบาลที่ผ่านมาก็ถือว่าไม่มีใครคาดคิดนะคะที่ จากภาพที่เราเห็นว่าเอ้ยเพื่อไทยรวมกับพลังประชารัฐอันเนี้ยเราเห็นมาเนืองๆอยู่แล้วแต่การที่แบบโอ้โหกลายเป็นแบบลุงตู่แล้วก็มากันแบบเต็มเหนียวมากๆมันก็ถือว่าผิดคาดมากๆเลยนะคะ
มันถ้ามองวันแบบผิดคาด มันก็มองว่าผิดคาดได้
อืม
แต่ถ้ามองมาจากความไม่ลงรอยกันของสองปอ
อืม
มันก็มองได้
อืม
เมื่อปอหนึ่ง พยายามที่จะ ไม่ให้เศรษฐาเป็น
อ่า
ปอหนึ่งเทให้เศรษฐาเป็น
อืมอืม
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
จากวันนั้นพอเป็นเสร็จก็มีการไปขอบคุณกันที่ทำเนียบเลยไปแสดงความชื่นชมยินดีกันถูกต้องกันไป
ใช่ อืมอืม
นะมันก็เราก็เห็นภาพว่าเนี่ยการเมืองใน ไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวรมันค่อนข้างจะชัดเจนมากนะ
อืม
โดยเฉพาะในประเทศไทย
อืม
โดยเฉพาะในประเทศไทยเนี่ย มันชัดเจนที่สุดนะเป็นตัวอย่างของการเมืองซึ่ง
อืม
เรียกว่า แหลมคม
อา
ละเอียดลึกซึ้ง
ค่ะ
มากด้วยชั้นเชิง มีความลี้ลับ
อืม
มากมายมหาศาล
อือฮึ
ผมอยากจะบอกว่าถ้าเธอดูไปแล้วการเมืองไทยเป็นการเมืองซึ่งเล่นยากที่สุดในโลก
โอ้
นะ
เล่นยากและดูยาก
มัน มีลักษณะของเป็นประเทศก็มี
ค่ะ
หรือจะเป็นกลุ่มบุคคลก็มี
อืม
กองทัพก็มีอำนาจมาก สื่อก็มีอิทธิพลเหลือหลายวันนี้ยังไปเติมพวกนักร้องขึ้นมาอีกนะยังมีนักต้มตุ๋นเข้ามาเล่นด้วย แล้วก็สื่อก็อยู่กันเป็นฝั่ง
ใช่ค่ะ
ๆนะฮะมันเป็นการเมืองที่มันสับสนปนเปหมดใครเป็นนายกเอาใจใครไม่ได้เลย
อืม
เพราะมันมากไปด้วยโอ้โหถ้าเอาใจทั้งหมดก็ไม่ต้องไปหาใครละ นะทำงานอะไรไม่ได้หมดละ เพราะว่า
อืม
เรื่องงบประมาณก็มีคนนี้ก็มาขอตรงนั้นไอ้นี่ก็มาขอทำไมนี่ไอ้นี่ทำขอตรงนี้ที่เขาขอก็มีเนี่ยมีสักแสนล้านน้อง แต่มีเงินให้ไม่ถึงหมื่นอย่างเงี้ยมันก็ลำบากทุกคนก็ต้องวิ่งไปงบประมาณผมทำข่าวการเมืองมาตลอดชีวิต
ค่ะ
ผมรู้ว่าเวลาเดือน ก่อนจะถึงเดือนกันยาหมดปีงบประมาณเนี่ยมีการเร่งเต้นยักย้ายถ่ายเทงบประมาณทุกคนเป็น ไปวิ่งอยู่ที่ สำนักงบประมาณ
อืม
นะตอนหลังสำนักงบประมาณมาอยู่กับ สำนักนายกโอเค
อือฮึ
มันก็มีแต่เรื่องแบบนี้มาตลอดชีวิตที่ผมทำงานเป็นนักข่าวการเมืองมาแล้ววันนี้ต้องไม่มีตรงไหนเปลี่ยนไปเลย มีแต่มากขึ้น มีแต่ซับซ้อนมากขึ้นมีแต่ตัวองค์คณะมากขึ้น
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
เนี่ย
เพราะฉะนั้นที่คุณเผด็จบอกว่าการเมืองไทยเนี่ยมันสะท้อนได้อย่างชัดเจนเลยว่าไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรเนี่ย ถ้าอย่างนั้นมีโอกาสที่เพื่อไทยกับก้าวไกลจะได้กลับมาจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันได้ไหมคะและด้วยปัจจัยอะไร
อันนั้นเป็นภาพที่ประชาชนได้แสดงออกผ่านการเลือกตั้ง
อยากเห็น อ่า
เป็นภาพที่ประชาชนได้แสดงผ่านออกมาผ่านการเลือกตั้ง ถ้าตรงกรณีนั้นเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่ เราก็จะเข้าไปสู่ระบอบประชาธิปไตยที่ดีขึ้นสมบูรณ์แบบขึ้น
ค่ะ
และผมเชื่อว่าเป็นภาพที่ประชาชนจำนวนหนึ่งอย่างน้อยก็25 ล้านคนใน39 ล้านคนที่มาใช้สิทธิ์ ตัวเลขกลมๆนะ25 ล้านคน มากขึ้น26 ล้านคนใน39 ล้านคน ที่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเขาอยากให้เห็นอยากให้เป็นอย่างนั้น เรื่องนี้จะเกิดขึ้นได้หรือไม่ก็ต้องไปดูหลังเดือนพฤษภาปีหน้าเมื่อสวหมดอำนาจในการจะเลือกนายกแล้ว
อือฮึ
อาจจะเกิดภาพนี้ได้หรือไม่ต้องดูอีกทีหนึ่ง
อืม อืม
ถ้ามีองค์ประกอบสำคัญต่างๆของชาติไม่ปฏิเสธสิ่งนี้
อือฮึ
มันก็อาจจะเกิดภาพนี้ขึ้นมา แล้วผมอยากเห็นภาพนี้เต็มที่เลยเพราะเมื่อภาพนี้มันเกิดขึ้นเราจะเอานักการเมืองหน้าเก่า ซึ่งทุกคนถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจมาแล้ว ถูกกล่าวหามากมายรอดมาได้เพราะการยกแขมือไม่ได้รอดมาได้เพราะการชี้แจงหลักฐาน
ค่ะ
ออกไปจากการเมืองทันที
อืม
พวกนี้ควรจะกลับบ้านไปเลิกเล่น
อืม
หรือติดคุกติดตารางไปบ้างก็พอก็น่าจะเหมาะสม
อืม
นะเราจะได้มีถนนที่เป็นของประชาชน นะเราจะมี ทางด่วนมอเตอร์เวย์ที่สร้างเสร็จแล้วประเทศเป็นคนเก็บค่าใช้จ่ายแล้วจ่ายเงินให้กับรัฐบาลไม่ใช่ผ่านให้กับบริษัท
ค่ะ
นะวันนี้เราเสียเงินเนี่ยเราลงทุนเอาเงินประชาชนไปสร้างถนนสร้างตอหม้อวางระบบเสร็จ แล้วก็ขับรถไปเพื่อจ่ายเงินให้กับเอกชนที่มันมาอยู่บนถนนสายนั้น
อืมอืม
โดยอ้างว่าเพื่อมาดูแลระบบเพื่อหาอะไรก็ตามแต่เวลามันพัง พวกเราจ่าย
ค่ะ
แล้วมันเจ็บปวดที่เราต้องเสียเงินเราซื้อรถคันหนึ่งต้องให้ประเทศไป2 คัน ระหว่างที่เราใช้น้ำมันแต่ละลิตร เราเสียค่าน้ำมัน15 บาท แต่เราเสีย20 บาทให้กับรัฐบาล ทุกปีเราต้องเสียค่าทะเบียน 1,000 2,000 หรือ 10,000 20,000 แล้วแต่ซีซีแล้วแต่กำลังรถ ให้กับประเทศ แต่ทั้งหมดเข้าไปให้กับเอกชน บางคนบางท่านบางพวก ซึ่งเมื่อไล่กันไปลึกๆแล้วก็จะไปเจอกับคนในสภาทั้งนั้น
อืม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 
เพราะนั้นเวลาทหารปฏิวัติทุกครั้งเนี่ยประชาชนจะมีความสุขช่วงหนึ่ง
ค่ะ
แต่เมื่อทหารนั้นไม่สามารถจะแก้ไขในสิ่งเหล่านี้ได้เขาก็จะเบื่อทหารชุดนั้นแล้วก็อยากจะเรียกร้อง มันก็
ประชาธิปไตย
ประชาธิปไตยพอได้ประชาธิปไตยมามันไม่ใช่ประชาธิปไตยของประชาชน มันเป็นประชาธิปไตยของคนบางตน
อืม
ซึ่งเข้ามาสิงสู่อยู่กับการมีอำนาจในตำแหน่งแล้วก็ดูแลงบประมาณแผ่นดิน
ค่ะ
แล้วก็เฉือนเป็นเค้กแบ่งกันออกไป
อือฮึ
ตามแต่กระทรวงเกรด A เกรด B เกรด C เกรด D อะไรของเขาแล้วแต่นะ
ค่ะ
กระทรวงเกรด A ก็จะเป็นกระทรวงที่มีการใช้เงินงบประมาณล่วงหน้า นะก็อะไรก็ตามแต่เราจำเจกับเรื่องพวกนี้มาตลอดชีวิต
อืม คุณเผด็จคิดเห็นยังไงที่บางคนมองว่าพรรคอันดับหนึ่งกับอันดับสองเนี่ยปกติแล้วเขาไม่รวมกันเขาจะแยกกันพรรคอันดับหนึ่งก็เป็นรัฐบาลไปแล้วก็พรรคอันดับสองก็เป็นฝ่ายค้านไป
อันนี้มันเป็นความ แล้วคุณเห็นนโยบายเขาไม่ได้ต่างกันหรอก
อืม
เขารวมกันไม่ได้เพราะว่าเขาตกลงกันเรื่องกระทรวงไม่ได้
อืม
พอพรรคหมายเลข2ไปรวมกับ3 4 5ก็มาใหญ่กัน1 1ก็เป็นฝ่ายค้าน
อืม
เพราะพอพรรคหนึ่งเกิดขึ้นเขาก็ไปรวมกับ3 4 5ก่อนเพื่อจะจัดรัฐบาลให้ได้ก่อนยอมมันทุกอย่าง เพื่อให้พวกนี้ไม่ไปไหน
อืม
ทำไปเขาพวก2 3 4ถึงจะได้เป็นรัฐบาลตลอดชีวิต
อืม
นะยิ่งเบอร์3เบอร์4นี่แทบจะไม่หลุดกระดานเลยนะ1กับ2เนี่ย
ก็สลับกัน
แล้วแต่นะจะเป็นฝ่ายค้านหรือรัฐบาลก็ตามแต่พรรคที่3ก็จะเป็นตัวที่ตัวเลือกดีหน่อย แต่ 4 5นี่เคยอยู่กับทุกคน4
อืม
5นี่ไม่เคยพ้นจากการเป็นรัฐบาลเลย
อืมอืม
เป็นรัฐบาลตลอด
อืม
เพราะนั้น บางคนก็เป็นแล้ว17 ปี17 สมัยทุกครั้งที่เลือกตั้งเพราะนั้นเราก็จำเจอยู่คนหน้านี้หน้าเดิมซ้ำซากจำเจ
อืม
นี่อยู่ตั้งแต่บุชผู้พ่อ
<chuckles>
มาเป็นบุชลูก
อืม
มาเป็นบิลคลินตัน มาเป็นโอบามา มาเป็นทรัมป์ เป็นไบเดน โอ้โหที่อื่นเขาเปลี่ยนหมดแล้วอ่ะ
<chuckles>
ขนาดเขาอยู่กัน8 ปีเขายังเปลี่ยนไม่รู้กี่คนนะของเรานี่มองไปสิหน้าเดิมหมด
ค่ะ
นะหน้าเดิมหมด มีแต่นายกนะเปลี่ยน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 ไปแต่ข้างล่างมานี่หน้าเดิมพระอันดับนี่คงที่เลย สลับกันไปสลับมาโดดเต้นเป็น
อืม
มอนซ่อนผ้า
อืม
นะวิ่งเคยเห็นหรือเปล่ามอนซ่อนผ้าสมัย
เคยค่ะแต่รอบนี้ก็ดูมีสสหน้าใหม่เข้ามาเพียบอยู่เหมือนกันนะคะ ก็เป็นระดับลูกหลาน
สสหน้าใหม่ แต่ ผู้แต่ ว่าการหน้าเก่าหมด
อืม
หน้าเก่าหมดเปลี่ยนอะไรก็เจอเงี้ยเดี๋ยวไปจากกระทรวงนี้ไปกระทรวงนี้ไป วิ่งไปแยกไปแยกมาตามนี้ทั้งหมดหน้าเดิมซ้ำซากมาตั้งแต่ผมเป็นเด็กจนวันจะแก่ตายวันนี้แล้วก็เหมือนเดิมเอาพ่อไปลูกมาแทน
อืม
เอาลูกไปหลานมา
อืม
ใช่ไหมเนี่ย มันไม่ไปไหนอ่ะ
คือเราอืมอืมยังไม่หลุดจากตรงนี้
มันกลายเป็นถูกครอบครอง โดยคนกลุ่มหนึ่ง ซึ่งมีอาชีพทางการเมือง แล้วก็สามารถจะรวบรวมคะแนนเสียงเพื่อให้ตัวเอง มีเสียงเพียงพอที่จะเป็นมาเป็นรัฐบาลแล้วก็พอเลือกตั้งเมื่อไหร่ จากเผด็จการทหาร เรียกร้องเรื่องรัฐธรรมนูญเรียกร้องการเลือกตั้งก็ได้เลือกตั้งมา กลายเป็นเผด็จการครอบครัว
อืมฮึ
ครอบครัวใหญ่ๆรวมตัวกันเป็นรัฐบาล
ค่ะ
นะเนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้มาตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อถึงเวลาครั้งหนึ่งคนก็แห่กันไปหาพรรคทักษิณพรรคไทยรักไทย
ค่ะ
พลังประชาชน
เพื่อไทย
พรรคเพื่อไทย แต่พอมันนานเข้าอ้าวไม่ได้มีอะไรแปลงเลยเนี่ย เขาก็ไปหาก้าวไกล
อืม อืม
แล้ววันนี้ถ้ารูปนี้อยู่จนถึงวันเลือกตั้งหน้า ไม่ว่าก้าวไกลจะเปลี่ยนเป็นชื่ออะไร
อือฮึ
ไปสมัครที่เขาโอกาสได้มาก่อนละ 50%
อืม อุ๊ยคุณเผด็จใช้คำว่าไม่ว่าพรรคก้าวไกลจะใช้ชื่อว่าอะไร เผอิญ 15 พฤศจิกายนนี้ <laughs> ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็มีการนัดถกนะคะนัดถกในการพิจารณา2เรื่องด้วยกัน 1ก็คือคดีถือหุ้นสื่อของคุณพิธา 2ก็คือนโยบาย 112 ที่ ถูกมองว่าจะเข้าข่ายการล้มล้างการปกครองหรือไม่ แล้วก็มีกระแสมาว่า เอาอีกแล้วก้าวไกลจะถูกยุบอีกแล้ว
คือถ้าเผื่อธนาธรยังเป็นพรรคอนาคตใหม่อยู่ไม่มีก้าวไกลนะ อนาคตใหม่อยู่ธนาธรยังเป็นหัวหน้าพรรคอยู่ คุณรู้ไหมว่าวันนี้คะแนน151เสียงไม่มา ไม่เกิด
แปลว่าคุณเผด็จมองว่าความ fever เมื่อเทียบกับคุณพิธาไม่เท่าแบบนี้หรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ ความรู้สึกของคน
อืม
ที่เลือกธนาธรไว้ตอนนั้นเนี่ย หลักละไม่ถึง10 ล้านนะ 7-8 ล้านหรือ6 ล้านกว่าอะไรเนี่ยนะ
ค่ะ
มี ปฏิริษี150 คนนะ
อืมใช่
แล้วก็ไปเหลือให้100เพื่อจะให้เขาได้น้อยลงถูกไหมเพราะเขาได้ปฏิริษีมากกว่าคนอื่น
ใช่ ใช่ค่ะ
นะก็เหลือน้อยลง ก็ไปตัดตอนนั้นชาวบ้านก็นั่งดูเฮ้ยทำไม150เหลือ100อ่ะ
อืม
อ๋ออย่างนี้นี่นะแต่นี้เราก็มีพวกนักวิเคราะห์วิจารณ์ทางการเมืองพวกเขาก็มาพูดเพราะต้องการจะ หยุดอนาคตใหม่
อ่า
อ้าวธนาธรเข้าปั๊บโดนอีกอ้าว เราเหมือนคนที่วันนี้ทุกคนดูการเมืองเหมือนดูหนังเรื่องหนึ่งนะเพราะมันผ่านจอ
อือฮึ
มันผ่านจอเราเหมือนดูหนังอะแต่มันดูซ้ำซากดู365 วันคูณ4 ปี360 วันคูณ9 ปี
อืม
มันดูหนังเรื่องเดียวกันเนี่ย9 ปีเต็มดูทุกวันทุกคืน เขาจะไม่รับรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นของจริงคืออะไรไม่ใช่ของจริงคือไอ้นี่แกล้งไอ้นี่ไอ้นี่แกล้งไอ้นี่สงสารคนนี้ไอ้นี่เป็นคนที่ถูกรังแกตลอด
อืม อ่า
นะไอ้นี่ต่อยอย่างเดียวตบตีเขาอย่างเดียว
อืม
ถ้าจะเปรียบไปก็ให้มันชัดๆกว่านั้นก็ค่อยดูว่า วันที่7ฮามาสบุกปั้งคนเห็นใจอิสราเอลทั้งโลก
อืมใช่ค่ะ
โอ้ย
อ่า
ไอ้ฮะไอ้พวกนี้โจรทั่ว
อ๋อ
วันนี้คนด่าอิสราเอลทั้งโลก
เพราะไม่หยุดยิงสักที
เพราะมึงไปฆ่าคนมากกว่าเขาอีกและเองไม่มีความเมตตาปราณี
เออ
เองยิงเด็กเองยิงโรงพยาบาลหมด
เออค่ะ
กลายเป็นวันนี้โลก กลับไปด่าอิสราเอลมากกว่าฮามาส
อาเรียกร้องว่าหยุดยิงเธอหยุดยิงได้แล้ว
ใช่ไหม อ้าวเด็กตายแล้ว400ตายไปแล้วไอ้ผู้หญิงตายไปอีก600คน ตกลงไม่หยุดยิงทำไงกันเนี่ย
อืม
นี่ไง ความรู้สึกของคนทั้งโลกเนี่ยที่เป็นคนชั้นล่างเป็นคนธรรมดาไม่อยู่ในการเมืองเนี่ย เขามี ความรู้สึก
อา
โกรธแค้น
มีอารมณ์ร่วม
โกรธแค้น อยากเอาคืน
อืม
มีความเมตตาสงสาร นะมันมีอยู่คนส่วนใหญ่มันจะมีอารมณ์เดียวกันหมดทั้งโลกไปเนี่ย
ค่ะ
อย่างกระบอกมาบ้านเราก็เหมือนกัน หรือผมจะยกตัวอย่างไปให้มันลึกกว่านั้นอีกก็ได้
ค่ะ
ถ้าไม่ปฏิวัติคุณทักษิณ
อืม
คุณเชื่อไหมวันนี้ในประเทศนี้ไม่มีคุณทักษิณ
อืมก็คิดแบบนั้นเหมือนกันนะคะ
เพราะวันนั้นคุณทักษิณกำลังถูกคนกล่าวหามากมายทั้งทุกคนสื่อสารระดมหมดว่าเขาเป็นคนไม่ดีเขาโกงอย่างนี้
เรา อืม อืม
โอเคคนเริ่มเชื่อ
อืม
เพราะมันไปในทิศทางเดียวกันเพราะคุณเองเนี่ยไม่สามารถตอบแทนประโยชน์ของคนทุกคนได้โดยพร้อมเพรียง
ค่ะ
เมื่อคุณช่วยคนได้40คน30% อีก 70% ก็เอาคุณเป็นศัตรูแล้วก็อยากจะเปลี่ยนคุณ
อือฮึ
ถ้าคุณมาช่วยคนได้ถึง 40% อีก 60% ไม่ได้ถูกช่วยเขาก็อยากจะเปลี่ยนคุณ
อืม
ถ้าคุณช่วยคนเกิน 60% คุณก็บริหารประเทศไม่ได้ ถ้าคุณช่วยคนถึง 70% คุณก็ไม่ต้องทำอะไรเลย
ค่ะ
เอาเงินมาก็แจกอย่างเดียว
อืม
แจกอย่างเดียวจะเป็นหนี้เป็นสินเต็มมหาศาลไปเนี่ย
อือฮึ
นะเนี่ยเพราะมันทำงานไม่ได้เงินมันเหลือน้อยนิดเดียวเราค้าขายก็ไม่เก่งนวัตกรรมเราก็ไม่มี
อืม
เรามีข้าวขายก็ถูกแข่งเยอะแยะ
ใช่ค่ะ
เรามียางเขาก็ปลูกยางเมื่อก่อนจีนไม่ปลูกยางวันนี้ เราก็ขายยางอยู่คนเดียวได้สามประเทศวันนี้จีนปลูกยางเขาเก็บด้วยโรบอทเรายังเอาคนไปกรีดยางอยู่เลย
อืม
แล้วค่าจ้างกรีดยางวันนี้400 500คุณจะเอายางไปขายใครอ่ะ
อืม อืม
แต่จีนเขาปลูกยางไม่กี่ปีวันนี้เขาเก็บด้วยโรบอทเก็บด้วยเครื่องมือเครื่องจักรเขาไม่ต้องใช้คนสักคน นะไอ้นี่ออกไปป่าสวนไปเก็บยางโดนเสือคาบโดนงูเหลือมกินก็มีเยอะแยะ
อืม
เปลืองแรงเปลืองคน แล้วก็ใช้คนในบ้านทำมันก็ทำได้เล็กๆของเขานี่ทำพันไร่ใช้เครื่องจักรหมดยางก็ถูกกว่าเรา
อืม
แล้วมันก็ทำให้การเมืองเนี่ยมันทำให้เราอยู่ไปไหนไม่ได้
คือเกิดการตัดตอนจนเลยทำให้กลับไปเรียกคะแนนสงสารซะแทนอันนี้เขาเข้าแนวความกลัวทำให้เสื่อมถูกไหมคะ
เนี่ย เพราะวันที่15 ถ้ามันมีอะไรเป็นอย่างที่ทุกคนคิดว่าต้องเกิด คุณก็ไม่ได้ทำลายเขาหรอกคุณไปสร้างเขา
อืม ทำไมผู้ที่ทำเนี่ยเขา ไม่ได้ย้อนรอยประวัติศาสตร์เลยเหรอคะว่ายิ่งไปตัดตอนเขายิ่งไปเพิ่มให้เขาอะ
ผ มก็ไม่เข้าใจ ผมก็ไม่เข้าใจ
เออ
แต่ครูอาจจะเล่นการเมืองเพื่อวันนี้พรุ่งนี้อย่างเดียววันนี้พรุ่งนี้อย่างเดียวมาใหม่ก็ข้ามก็อย่างว่าก็เป็นอย่างเก่าอีกอะไรก็ตามแต่ไม่รู้เราไม่เข้าใจหรอกเพราะผมอยู่กับการเมืองแบบนี้มาตั้งแต่ปี 12 และในปี66มันเหมือนกันหมด
เออ ซึ่งมันก็เป็นอย่างนี้ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
มันมีเปลี่ยนจริงๆคือคนชั้นกลางหายไปหมด
อ๋อ
หนี้สินประเทศเพิ่มพูนมหาศาลคนรวยเหลือ 1%
อืม
จากเมื่อก่อนตอนผมเกิดมีคนรวยคนชั้นกลางใหญ่มากคนชั้นจนมีนิดเดียว แค่การไปถือเป็นคนชั้นกลางหมดตอนนั้นเพราะรายได้ค่าการเนี่ยอยู่ได้
อือฮึ
มันไม่ได้มีมากมายอย่างนี้ไง
อืมค่ะ
ใช่ไหมเพราะนั้นประเทศก็เลี้ยงเขาอย่างดีได้มีสวัสดิการได้
อือฮึ
แต่เมื่อการเมืองสะสมค่าการจนกลายเป็น pollution ยิ่งกว่าฝุ่น
อืม
PM อีกนะข้างบนอ่ะ
อือฮึ
มันก็คืออึดอัดมันก็เป็นอันตรายหายใจก็เป็นโรค
ค่ะ
วันนี้ข้างบนก็คือเหมือนฝุ่น PM มันเต็มกันมันเต็มไปหมดในทุกกระทรวงทบวงกรม
อืม
มีแต่คนแต่ไม่มีงานทำนะมันก็มานั่งเบียดเสียดกันเพื่อจะไป
อืมอืม
อยู่โต๊ะที่มีอำนาจ
อือฮึ
โต๊ะที่มีรายได้โต๊ะที่เซ็นแล้วสั่งได้
อืม
มันก็จะวิ่งหาจุดนั้นกันหมดก็ต้องแข่งกันแข่งกันก็ต้องเอาเงินไปใช้
ค่ะ
อยากเป็นผู้ว่า คุณก็ต้องผ่านในอำเภอก่อนแต่ถ้าคุณจะเป็นนายอำเภอได้ คุณต้องไปสอบ
อืม
แต่สิทธิในการสอบ มันเป็นสิทธิ์ของคนที่จะเสนอคุณให้คุณไปเป็นผู้สอบ
ค่ะ
ถ้าผมไม่เสนอคุณคุณก็ไม่ได้ไปสอบ
อือฮึ
มันก็กลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่นี้ถ้าถามเรื่องค่าใช้จ่าย พูดไปมันก็สองไผ่เบี้ย ใช่ไหม
<chuckles> ค่ะ
เพราะเราก็รู้ว่ามันก็ถ้าเบื่อพื้นถึงตรงนี้มันก็ต้องมีเงื่อนไขมีกฎเกณฑ์
อืมอืม
ใช่ไหม
ทีนี้
ตอนนี้
หันมาดูเพื่อไทยบ้าง เพื่อไทยเองก็ใช่ว่าจะไม่มีเรื่องมีราวนะคะ ล่าสุดเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเนี่ย ทางคุณเรืองไกรก็ไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญ ให้วินิจฉัยกรณีที่นายกเศรษฐาเนี่ยได้มีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาแต่ไม่มีการชี้แจงที่มารายได้ของนโยบาย เรื่องนี้น่าเป็นห่วงไหมคะ
คือ เอาว่าเขาทำสำเร็จก่อน เศรษฐาล้ม
อืม
เอาว่าอย่างงี้ก่อน
สมมุติ
คนจะมาคือใครอุ๊งอิ๊งกับ ประยุทธ์
เออ
ไม่ใช่ป้อม เพราะถ้าเรื่องนี้ทันเกิดขึ้นเขาก็มองว่าเรื่องนี้มาจากพรรคพลังประชารัฐ
<chuckles>
เพราะฉะนั้นเพื่อไทยก็ต้องวิ่งไปหารวมไทยสร้างชาติ
อืม
ก็เหมือนตอนที่กำเนิดเศรษฐาเหมือนกัน ถ้าไม่ได้รวมไทยสร้างชาติก็ไม่มีเศรษฐาเหมือนกัน
อืม
เหมือนที่เราพูดกันเมื่อวาน
อืม อืมอืมในตอนต้น
ใช่ไหม วันนี้ถึง เรืองไกรจะทำสำเร็จเศรษฐาหายไป มันก็ยังไม่ใช่คุณป้อมอยู่ดี
อืมอืมอืม
เพราะเพื่อไทยก็บอกเอาเรื่องนี้ป้อมเป็นคนทำนี่เพราะมากับพลังประชารัฐ เรืองไกรอยู่พลังประชารัฐ
ใช่ค่ะ
อ้าว มันก็กลับไปที่เดิมนี่ผมก็เอารวมไทยสร้างชาติเข้ามา
<chuckles>
ใช่ไหม
อืม
มันก็ยังไม่ใช่อยู่ดีเพราะนั้น มันจะเกิดไหมเรื่องนี้
อืมอืม
ใช่ไหม
แสดงว่าลุงตู่ยังไม่หายไปไหนถูกไหมคะ
เขายังอยู่ในตะกร้าอยู่แต่อย่าลืมว่าเขาเหลืออีกปีกว่าๆจะครบ 8เศรษฐาไป
อ๋อ
ลุงตู่มาอยู่ปีกว่าหมดไปเพราะครบ8 ปี ตอนนั้นอุ๋งอิงแข็งแรงพอแล้วนะ
อื
มีเวลาแล้วนะที่จะดูว่าอีกปี2
ม
ปีเนี่ย ความพร้อมอายุ
อืม
ก็จะเข้าว่านี่คือตัวนายกตัวจริงให้เศรษฐาไปลุงตู่มา
อืม
สมมุติเขาก็จะตั้งอุ๋งอิงเป็นรัฐมนตรีกระทรวงใหญ่ๆกระทรวงหนึ่ง
อืม
เป็นรองนายก
อืม อือฮึ
ทำงาน พอปู่ไปก็อุ๋งอิงก็ขึ้นได้เลย ถ้าผมเป็น คนในครอบครัวชินวัตรผมก็จะวางแผนแบบนี้
หรือถ้าจะเอาลุงตู่กลับมาจริงๆแล้วก็จะต้องมีไม้ต่อส่งไปที่คุณอิงเนี่ยก็รอให้คุณเศรษฐาบริหารไปจนใกล้ๆที่จะลุงตู่จะครบวาระก็ค่อยเอาลุงตู่มาได้ไหมคะ
ก็ไม่ใช่ ก็ใครปล่อยใครเป็นคนปล่อยมันไม่ใช่นี่
อืม
เราพูดถึงการเมืองมีการต่อสู้ทางการเมือง
อืม
มันจะเกิดเรื่องนี้ขึ้น เมื่อมันมีการต่อสู้ทางการเมืองมีคนอยากเป็นนายก
อืม
มันจะเกิดเรื่องนี้ขึ้น
อือฮึ
ถ้าไม่มีอย่างนี้มันก็ไม่มี
อืมอืม
ท่านจะมีการยื่นเรื่องมาทำไม
อืมอืมอืม
มีการยื่นเรื่องไปก็เพราะมีวัตถุมีความประสงค์
ใช่ใช่
ใช่ไหมตอนนี้ฝ่ายที่รับเอาเรื่องไปจะเล่นไหม
ใช่ อ
เล่นือีกเรื่องหนึ่ง
ม อือฮึ
ใช่ไหมฮะแต่ว่าถ้าดูจากประวัติการทำงาน
อือฮึ
เราก็รู้ว่ามันเป็นไปได้
อืมอืมอืม
มันเป็นไปได้
ค่ะ
ใช่ไหม
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ถึงมันเป็นบอกการเมืองที่วิเคราะห์ลำบากที่สุด เพราะมันเต็มไปด้วยเรื่องราวที่เป็นกลเม็ดเด็ดพลาย นะ
อืม
เป็นเรื่องที่ทายยังไงก็ทายไม่ถูก
อืม
หรือทายยังไงก็ทายถูก
ค่ะ
มันมีทั้งสองอย่าง
<laughs> เออลืมดูเวลาว่าจะให้คุณเผด็จประเมินผลงานรัฐบาล2 เดือนซะหน่อย
ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่า ช่วงนี้ขณะนี้อยู่เนี่ยโดยเฉพาะคุณเศรษฐา
ค่ะ
ผมมั่นใจว่าคนอย่างเขา ไม่โกง
อ่า
พอเลย
อ่า
ความจริงแค่นี้พอไม่ต้องไปแถลง งานการมากมาย ผมไม่โกงจะไม่ให้ใครโกงพูดสองประโยคจบ
จบ <laughs> วันนี้หมดเวลานะคะต้องขอขอบพระคุณคุณเผด็จภูริปฏิภาณขอบพระคุณค่ะเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับผม
วันนี้เนี่ยหวัดกินผมไม่ได้เลยนะนี่พูดโดยความรู้สึกที่แท้จริง กินผมไม่ได้กินลูกเมียกินพรรคพวกเพื่อนฝูงอะไรต่างๆจามกันไอกันต่างๆแต่ผมไม่มีเลย ไม่ได้ทานยาอะไรด้วย มีแต่ ควอลิเทส แต่เพียงอย่างเดียว
อีกประการหนึ่งซึ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือชื่อของอาจารย์หมอสมศักดิ์วรคามินนะครับเป็นอะไรที่การันตีได้ว่า ของตัวนี้ Product ตัวนี้เนี่ยเป็นของที่ดีมากเลย ครับ
ปัจจุบันอายุ 61 ย่าง 62 นะครับ ผมเกษียณแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องที่ ผมคิดว่าสำคัญพิสูจน์ได้จากตัวเองนะครับ ซึ่งปกติผมค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ถ้าเทียบคนในรุ่นเดียวกัน ได้ Qualitas เข้าไป ผมว่า ผมเทียบกับคนที่อายุต่ำกว่าผม 20 ปีครับ
มีบ้างครับมีบ้างมีทานวิตามินรวมแล้วก็มีทานน้ำมันตับปลานะครับแต่ก็ทานมั่งไม่ทานมั่งแต่ที่ขาดไม่ได้ก็คือ Qualitas เนี่ยครับต้องทานประจำทุกวันเลย
โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ หากคุณสั่งซื้อ Qualitas 1 ขวดขนาด 30 แคปซูล ปกติราคา 1,950 บาท ราคานี้เราไม่ขาย เราขายเพียง 1,300 บาทเท่านั้น ย้ำ 1,300 บาทเท่านั้น กับโปรโมชั่นพิเศษวันนี้ช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของคุณไปถึง 650 บาท รีบโทรเลยรับเพียง 20 ท่านแรกเท่านั้น โทร 02 542 0975-6 099 287 9944 และ 099 440 3666